ช่วงเวลา ห้าทุ่มสิบสอง นาทีคือช่วงเวลาในการอัดเสียงนี้ครับผม ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ Ekko The Boy Who Shattered Time ได้ถูกเปิดเผยในเกม Legends of Runeterra และผมบอกเลยนะครับว่ามันเท่มากๆ สมกับที่คาดหวังไว้นะนะ และเพื่อไม่ให้คนที่บ้านของผมนะครับตื่นขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ก็มาเริ่มกันเลยครับกับส่องการ์ดชุด Ekko เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม MasterNova ในที่สุดนะครับ การ์ดชุดสุดท้ายของ Rise of the Underworld นั้นก็ได้มาแล้ว ซึ่งคนสุดท้ายนะครับที่จะปิดตำนานของโลกใต้พื้นดินเนี่ย ก็คือตัวของ Ekko จากดินแดนของซอนที่อยู่ภายใต้พิวโทเวอร์นั่นเอง โดยต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่าตัวของ Ekko เนี่ยเป็นเด็กที่อาศัยอยู่ในสลัมของซอน ซึ่งเด็กส่วนใหญ่ที่อยู่ในสลัมแห่งนี้นะครับจะเป็นเด็กกำพร้าด้วยกันทั้งนั้น โดยที่พวกเขานะครับต้องใช้ชีวิตในความยากลำบาก แล้วก็เอาชีวิตตัวเองให้รอดจากพวกผู้มีอำนาจในซอน ซึ่งตัวของ Ekko นะครับก็เป็นหนึ่งในเด็กกลุ่มนี้นั่นแหละ โดยที่เขานะครับเป็นเด็กที่ไปเจอกับอุปกรณ์แปลกๆบางอย่างโดยบังเอิญ และเขานะครับก็ได้ทำการปรับแต่งมันจนเขานะครับมีความสามารถในการย้ายมิติเวลา โดยถ้าเกิดพูดกันเป็นภาษาบ้านๆนะครับก็คือการย้อนเวลานั่นแหละ โดยคนที่สามารถย้อนเวลาแล้วก็รับรู้ในช่วงเวลาต่างๆนะครับก็คือตัวของ Ekko เองแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าตัวของซีเลียนเนี่ยจะรับรู้เรื่องนี้หรือเปล่า เพราะถ้าเกิดเอาจริงๆนะครับในเรื่องของ Ekko กับซีเลียนเนี่ยพวกเขาทั้งสองคนนะครับยังไม่เคยเจอกันแล้วก็ไม่เคยรู้จักกันด้วย แต่เอาเป็นว่านะครับสุดท้ายแล้ว Ekko เนี่ยก็ใช้ความสามารถนี้นะครับในการช่วยเหลือพวกพ้อง แล้วก็เอาชีวิตรอดนะครับในสังคมของซอนนั่นเอง ซึ่งจากทางเนื้อเรื่อง comic แล้วก็เรื่องสั้นของพี่แกนะครับตัวของ Ekko เนี่ยเคยย้อนเวลามาแล้วนับไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ใดก็ตามครับไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เขานั้นโดนโจมตีจนเสียท่า หรือในเหตุการณ์ที่เขาเสียชีวิตเนี่ยเขาก็เคยย้อนเวลามาแล้ว ดังนั้นครับจึงไม่แปลกเลยที่ Ekko ในเกมการ์ดเนี่ยจะมีความสามารถในการชุบชีวิตหรือว่าการย้อนเวลา โดยเมื่อดูดังนี้แล้วครับก็มาชมการ์ดของ Ekko กันดีกว่า Ekko ครับเป็นแชมเปี้ยนร่ายสี่ได้ ซี สอง ความสามารถ Quick Attack เมื่อเขาโจมตีสำเร็จครับเขาจะทำการสร้าง Time Trick ซึ่งเป็นการ์ดใบนี้ เมื่อร่ายครับทำการ Predict จากนั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบ ซึ่งด้วยความสามารถนี้นะครับทำให้ตัวของ Ekko เนี่ยสามารถรับรู้ช่วงเวลาและสามารถใช้มันได้เร็วกว่าซีเลียน เนื่องจากพอเรานะครับทำการ Predict เราเลือกการ์ดปุ๊บเราก็สามารถจั่วการ์ดใบนั้นขึ้นมาได้เลย และต้องขอบอกเลยเลยนะครับว่าการ์ดใบอื่นของ Ekko เนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องกับการ Predict ด้วยกันทั้งนั้น อ๋อแต่ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าตอนที่ Ekko โจมตีและสร้างอ่า Time Trick เนี่ยการ์ดใบนั้นนะครับจะเป็นการ Fleeting ส่วนเงื่อนไขการ level up ของ Ekko นะครับก็คือเมื่อเราครับทำการ Predict ไปแล้ว ห้า ครั้งในเกมนี้ โดยที่ Ekko นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ในสนามก็ได้ และเมื่อตัวเขา level up ครับเขาได้จะทำการสร้างการ์ด Chrono Break หรือก็คือ ultimate ของเขานะครับในเกมหลัก ซึ่งเขานะครับจะทำการสร้างการ์ดใบนี้ สาม ใบเข้าสู่ deck และความสามารถของ Chrono Break นะครับนั่นก็คือ โคโนเบะครับเป็น slow spell ร่ายสามความสามารถทำการคืนชีพ unit ทุกตัวที่ตายไปในรอบนี้ จากนั้นแรลลี่ใช่ครับ ชุบชีวิต unit ทุกตัวที่ตายไปในรอบนี้ มันแรงกว่า Chrono Shift ของซีเลียนที่มีเงื่อนไขเยอะกว่า อย่างเช่นต้องใช้กับแชมเปี้ยน แล้วก็มีค่าร่ายที่เยอะ แต่โคโนเบะนะครับจะทำการชุบชีวิตขึ้นมาแล้วก็แรลลี่ได้เลย แต่ก็พอเข้าใจอยู่นะครับ เพราะว่าการ์ดใบนี้มันจะถูกสับเข้า deck ก่อน เราอาจจะต้องใช้ดวงนิดนึงหรือไม่ก็ใช้การ predict นะครับ ถึงจะสามารถใช้การ์ดใบนี้ได้ แต่ข้อดีของมันก็คือมันไม่ใช่ fleeting ไง คือถึงเราจะจั่วมาแต่ว่าไม่ได้ใช้ใน turn นั้น มันก็ไม่ได้หายไป เราสามารถ stack การ์ดใบนี้ได้นะครับ ถือว่าเป็นความสามารถที่ดี แต่ก็อย่าลืมนะว่าใช้ได้สูงสุดแค่ สาม ใบเท่านั้น ส่วนหลังจากที่ตัวของ Ekko นะครับ level up เขานั้นจะเปลี่ยน stat จาก สี่สอง เป็น ห้าสาม พอสามารถ quick attack คนเดิมครับ แล้วก็เปลี่ยนเทคนิดหน่อย เมื่อเขาทำการ strike สำเร็จครับ เขาจะทำการสร้างการ์ด Time Trick อ่าแบบ fleeting นะ ซึ่งครั้งนี้จะมีค่าร่ายเป็นศูนย์ เอาแค่ตัวของ Ekko นะครับ ตัวของ Ekko เองเนี่ยไม่ได้มีความสามารถที่หวือหวาอะไรเลย แต่การ์ด spell ของ Ekko เนี่ยมีความสามารถที่น่าสนใจมากๆ และทุกคนนะครับจะเห็นความน่าสนใจนี้จากการ์ดอื่นๆนั่นแหละ อย่างเช่นการ์ด signature ของ Ekko ครับ กับ Call Shot ร่ายสองเป็น slow ทำการจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ จากนั้นสร้าง Parallel Convergence เข้าสู่ deck หนึ่งใบ ซึ่ง Parallel Convergence ครับ คือ spell ร่ายสี่เป็น slow ทำการ Copy unit ของเราทั้งหมดบนบอร์ดให้เป็น Ephemeral แล้วเอาพวกนั้นครับไป free Attack ใส่อีกฝ่าย ซึ่ง Free Attack นะครับอย่างที่รู้กันมันไม่ต้องใช้ Attack Token ถ้าเกิดเรา Predict หรือว่าจั่วการ์ดใบนี้ขึ้นเนี่ย เราสามารถโจมตีได้ สอง รอบ อีกทั้งยังสามารถใช้คู่กับโคโนเบะได้อีกด้วย ก็เป็นไปตามวิดีโอของ Ekko นะครับที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถนี้ เอาจริงนะครับ ถ้าเกิดเราใส่การ์ด predict เยอะๆ แล้วก็ใช้ความสามารถของ Time Trick บ่อยๆ เนี่ย มีโอกาสนะครับที่เรานั้นจะสามารถปิดเกมอีกฝ่ายได้อย่างรวดเร็ว มันเหมาะกับ Ekko นะครับที่เป็นคนที่สามารถควบคุมเวลาได้ ถึงจะไม่เท่ากับซีเลียนก็เถอะ เพราะว่าตามเกมเนี่ยเขาก็แค่ทำการย้อนเวลาได้เฉยๆเนาะ แต่พอมาอยู่ในเกมเนี่ยเขาก็มีความสามารถที่เกี่ยวข้องกับห้วงเวลาอย่าง predict ทำให้เขานะครับอาจจะสามารถเล่นคู่กับซีเลียนได้ และนอกจากนี้นะครับการ์ดชุดที่มาพร้อมกับ Ekko เนี่ยก็มีเนื้อเรื่องต่างๆนะครับให้เราได้เสพกัน อย่างเช่นใน splash art ของ Ekko ที่เลเวลหนึ่งนะครับเราจะเห็นว่าตัวของ Ekko เนี่ยได้นั่งร่วมวงกับเพื่อนหลายๆคน ซึ่งคนที่อยู่ทางซ้ายมือสุดนะครับเขามีชื่อว่าโชมิหรือก็คือ Drop Border โดยที่เขานะครับเป็น unit ร่ายหนึ่งได้หนึ่งสามระดับ common เมื่อเราครับทำการ predict และเห็นการ์ดใบนี้ทำการ summon การ์ดใบนี้มาได้เลย เอาจริงมันดีนะ เพราะว่าเรานั้นไม่จำเป็นที่ต้องกดเลือก เราแค่เห็นการ์ดใบนี้ครับเขาก็ลงมาแถม stat ค่อนข้าง value อีก จะเป็นการ์ดที่เล่นช่วงต้นเกมโดยการลงจากมือก็ได้ หรือว่าจะเป็น value จากการ predict ก็ได้ ส่วนคนต่อมานะครับที่อยู่อ่าที่กำลังร้องเพลงคู่กับ Ekko เนี่ย เธอคนนี้ครับคือ Particle Perfectionist ซึ่งเป็น unit ร่ายสามได้ สี่ สอง ระดับ rare เมื่อทำการเล่นเธอครับจะทำการ predict จากนั้นก็ทำการสร้าง Copy สามใบของการ์ดที่เราเลือกเนี่ยเข้าสู่ deck บางคนอาจจะคิดนะครับว่าทำไมความสามารถเนี้ยมันคล้ายๆกับการ์ดใบนี้จัง ใช่แล้วครับ กล่องที่ตัวของเด็กสาวคนนี้ หรือว่าตามชื่อจริงของเธอเนี่ยชื่อว่าเค กล่องใบนี้ครับคือกล่องใบเดียวกันในการ์ดที่มีชื่อว่า Counterfeit Copy โดยเราก็ได้รับรู้แล้วนะครับว่าตัวของเธอเนี่ยมีความสามารถในการแยกสสารแล้วก็ Copy มันเนี่ยให้เหมือนกับไอสสารตั้งต้นได้ ส่วนคนสุดท้ายนะครับน่าจะเป็นหนึ่งในกลุ่มของ Children Slum Worker ซึ่งเป็นกลุ่มย่อยของ Slum Children นะครับที่มักจะสวมใส่ยูนิฟอร์มเนี่ยคล้ายๆกับหน้ากากกันแก๊ส แล้วก็คล้ายๆกับดีไซน์ของสัตว์ต่างๆ แล้วก็การ์ดชุดสุดท้ายนะครับของ Ekko ก็คือ Time Winder ร่ายสองเป็น Fast ครับ การที่เราครับจะสามารถเล่นการ์ดใบนี้ได้ เราต้องทำการ discard ไปก่อน หนึ่ง ใบ จากนั้นสร้างความเสียหายให้กับ unit หนึ่งตัว หรือไม่ก็ใส่ Nexus จากนั้นครับทำการสร้าง damage ใส่เป้าหมายอีก หนึ่ง เป้าหมาย มันก็คือ skill หนึ่งของ Ekko นี่แหละครับที่ทำการปาบอลไปก่อนแล้วค่อยเรียกบอลกลับมาสำหรับตัวของ Ekko นะครับเท่าที่คิดได้เนี่ยก็คือไปเล่นคู่กับเอ่อไคฮิริหรือไม่ก็เล่นคู่กับซิเลียนได้แน่ๆ ความสามารถ Predict ครับเป็นความสามารถที่เฉพาะเจาะจง แต่ว่าก็สามารถใช้ได้กับทุก Legion เช่นเดียวกัน เราไม่จำเป็นที่ต้องใช้ Piltover and Zaun ไปคู่กับ Legion เอ่อชูเรมาเพียงเท่านั้น เรายังสามารถใช้มันนะครับไปคู่กับการ์ดใบอื่นๆ เพื่อให้แบบมีความสามารถน่าสนใจมากกว่านี้ อย่าง Parallel Convergence หรือไม่ก็ตัวของ Chrono Break เนี่ยก็สามารถใช้คู่กับ Shadow Eye ได้ แค่ว่าเราอาจจะต้องใส่การ์ด Predict ของ Ekko เองนะครับไปเยอะๆหน่อย แต่เอาจริงๆนะครับจากเท่าที่ดูมาเนี่ยเล่นคู่กับซีเรียนอาจจะคุ้มที่สุดก็ได้ ต่อไปครับเรามาดูการ์ดชุดที่มาก่อน Ekko กันดีกว่า และเนื่องจากการ์ดพวกนี้นะครับมาก่อน Ekko ทำให้พวกมันนะครับอาจจะไม่มีความเกี่ยวข้องในเนื้อเรื่องกับ Ekko ก็ได้ โดยมาเริ่มที่ใบแรกครับกับ Shifting Sand ร่ายหกเป็น slow ครับ สร้างความเสียหาย สี่ ให้กับ unit หนึ่งตัว จากนั้นครับทำการ summon Sand Soldier ขึ้นมาอีก สอง ตัว เอาจริง สี่ damage มันแรงนะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะไม่เหมาะกับค่าร่ายหรือเปล่า คือส่วนตัวคิดนะครับว่าค่าร่ายมันค่อนข้างเยอะ ถึงจะได้ unit มาก็เถิด อ่า คือ คือต้องขอบอกก่อนนะว่าถ้าเกิดในกรณีที่เรามีอาเซียหรือว่าไอตัว Inspiring อ่ะ ใบนี้นะครับจะค่อนข้างเก่ง แต่ว่าก็ยังยืนยันแหละว่าค่าร่ายมันค่อนข้างเยอะอยู่ การ์ดใบต่อไปนะครับ Treasure Seeker ร่ายหนึ่งได้ สอง หนึ่ง ครับ เมื่อการ์ดใบนี้ถูก summon ทำการสร้าง Waking Sand ขึ้นมือหนึ่งใบ ซึ่ง Waking Sand นะครับก็คือการ์ดใบนี้ ร่ายสองเป็น slow ครับ ความสามารถทำการ summon Sandstone Charger ครับลงมาในสนาม ก็คือไอการ์ด อาร์ ห้าสิบสอง Ephemeral นั่นแหละเอาจริงๆไม่เคยเห็นใครใช้เลยนะครับการ์ดใบนี้ เพราะว่ามันเป็นการ์ดที่เรียกไงดีมันเป็นการ์ดสาย summon แหละ แต่มันเป็น slow ไง แล้วก็ให้เป็น unit Ephemeral ด้วย คือส่วนใหญ่เนี่ยหลายๆคนจะไปเล่น Sand Soldier มากกว่าการ์ดใบนี้นะครับ คือก็ไม่รู้สิว่าถ้าเกิดเอ่อ Treasure Seeker มาเนี่ยอ่าเขาจะมีการใช้การ์ดใบนี้เยอะหรือเปล่า การ์ดใบต่อไปครับ The Time Has Come การ์ดร่ายห้าเป็น Burst ความสามารถทำการ summon Cogling หนึ่งตัว แต่ถ้าเกิดในเกมนี้ครับเราทำการ predict ไปแล้ว สอง ครั้ง เรานะครับจะได้ Cogling มา สอง ตัวแทน ข้อดีของการ์ดใบนี้นะครับก็คือมันเป็น Burst สามารถใช้ Cogling เหล่านี้ครับมากันได้ โดยที่ Cogling นี่ก็คือการ์ดร่ายหนึ่งได้ สอง สอง นะที่ได้จากไอ landmark ร่ายหนึ่งนั่นแหละ ร่ายห้าได้ สอง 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 ตัวที่สามารถใช้บล็อกได้ คือมันฟังดูดีนะครับ แต่ว่าพอคิดคิดดูเนี่ย มันอาจจะไปอีหลอบเดียวกับไอ Risen Mist หรือเปล่า การ์ดใบต่อไปครับ Raven Row เป็น landmark ร่ายห้าครับ เมื่อการ์ดใบนี้ทำการ count down เสร็จ จะทำการ summon unit ที่มีค่าร่ายหนึ่งครับแบบสุ่ม อ๋อ โดยที่ unit นั้นเป็น follower นะ โดยความสามารถเขาดาวของการ์ดใบนี้นะครับก็คือ เมื่อเขาดาวครบ สอง turn ครับ จะทำการเพิ่ม stat บวกสองบวกหนึ่งและ fearsome ให้กับ ally ของเราที่มีค่า cost หนึ่งทั้งหมดในบอร์ด มันเข้ามาส่งเสริมความเป็น Bilgewater ไอตรงร่ายหนึ่งละมั้ง คือข้อดีเนี่ยก็คือไอการเพิ่ม stat นี้นะครับ มันเพิ่มให้กับตัวของ Fish ได้ แล้วก็เมื่อตอนที่ร่ายไปเนี่ยเราก็จะได้ตัวของ ally ค่าร่ายหนึ่งอยู่แล้วด้วยจากความสามารถในช่วงแรก เป็นไปได้หรือเปล่าที่เขานั้นจะพยายามปั้น One Cost Bilgewater ในการเล่น เพราะอย่างสมัยก่อนนะครับ มันจะมีการ์ดอย่าง Jack's Taskmaster ไอการ์ดร่ายสองแล้วก็เพิ่ม stat ให้กับ unit ร่ายหนึ่งอ่ะเออ ก็มีโอกาสนะครับที่เขาจะพยายามปั้น deck ที่มีค่าร่ายหนึ่ง การ์ดใบต่อไปนะครับคือ Line 'em Up ร่ายสองเป็น Burst ครับ แล้วก็ระดับ Common ทำการ Summon Powder Keg ครับ จากนั้นสร้าง Knock 'em Down ขึ้นมือ หนึ่งใบ ซึ่ง Knock 'em Down ครับ เป็นการ์ด Fleeting ร่ายหนึ่ง Slow ความสามารถ deal หนึ่ง damage ใส่อะไรก็ได้ เรียกแบบดิบๆนะครับ ก็คือการร่ายสามอ่า deal สอง damage ใส่อีกฝ่ายจากผลของ Powder Keg แต่ว่าเราสามารถใช้ Powder Keg นะครับในกรณีอื่นได้ เล่นคู่กับ Gangplank เล่นคู่กับ deck สาย Plunder ก็สามารถใช้ได้นะครับการ์ดใบนี้ การ์ดใบต่อไปนะครับ Volunteer Enuk ร่ายสามได้ สาม สี่ ระดับ rare เมื่อการ์ดใบนี้ถูก summon ครับทำการยัด Enuk หนึ่งใบ เข้าไปยัง หก ใบบนสุดของ deck เรา โดย Enuk ที่ได้เนี่ยก็อาจจะได้ทั้ง Elder แล้วก็ Enuk ปกตินะครับ เอาจริง stat ทั่วไปของการ์ดใบนี้เนี่ยก็ค่อนข้าง value อยู่แล้ว แต่ว่าไอ้ภาพ art เนี่ยมันก็ค่อนข้างน่าสงสารนิดหนึ่งเพราะว่ามันคือลูก Enuk นะครับที่ถูกจับมาทดลองนั่นเอง แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าคนที่ทดลองเนี่ยคือกลุ่มเด็กๆ อย่าง Slum Worker ที่ไม่อยากจะฆ่าสัตว์ตัวไหนอยู่แล้ว ก็ดูจากขาของ Ekko นะครับที่โผล่มาอย่างชัดเจน แล้วก็การทดลองนี้นะครับน่าจะเป็นการ Copy Enuk ตัวนี้ เพื่อให้มันนะครับสามารถขยายพันธุ์ได้ในซอน การ์ดใบต่อไปครับ Boom Baboon ร่ายสองได้ สาม หนึ่ง ระดับ Common เมื่อการ์ดใบนี้ถูก summon ครับทำการสร้าง Flame Chopper ขึ้นมือ หนึ่งใบ ซึ่งเจ้าบาบูนี้นะครับก็คือลิงที่โผล่ในเกตจริงนั่นแหละ Flame Chopper นะครับก็คือระเบิด ศูนย์สอง นะครับที่ทำการ challenge อีกฝ่ายได้ แล้วก็จะ summon ตัวเองขึ้นมาหลังจากที่โดน discard เป็นการ์ดที่มาเสริมพวก discard นะครับอย่างเดเวนกับจิงส์ก็น่าสนใจนะใบนี้เพราะว่า stat นี้ก็ค่อนข้างจะสายตีหน้าอยู่แล้วด้วย แล้วก็การ์ดใบสุดท้ายของวันนี้นะครับ นั่นก็คือ Glorious Evolution ร่ายสิบเป็น slow ครับการ์ดของวิกเตอร์เป็นการ์ดที่อลังการและผมอยากเห็นเอฟเฟกต์มากๆ ความสามารถของการ์ดใบนี้นะครับก็คือ การ์ดทุกใบของเราครับจะมีค่าร่ายลดลง หนึ่ง จากนั้นทำการเพิ่มความสามารถ Augment ให้มัน และเขียนเทคที่ว่าการ์ดใบนี้ครับถูกสร้างด้วย Glorious Evolution และพวกมันครับจะกลายเป็นเทคทุกตัว วิวัฒนาการอันรุ่งโรจน์ของวิกเตอร์ deck นี้ครับส่งเสริมความเป็นวิกเตอร์แน่ๆ เพราะถ้าเกิดเราครับสามารถใช้การ์ดใบนี้ได้ การ์ดทุกใบใน deck ของเราครับจะเป็นการ์ดที่ถูก create ขึ้นมา และเมื่อเราใช้การ์ดเหล่านั้นนะครับความสามารถ Augment ก็จะติด และมันนะครับจะทำให้ความสามารถในบอร์ดเราเนี่ยเก่งขึ้นมากๆ แต่แน่นอนแหละการ์ดใบนี้นะครับเป็นช่วงท้ายเกม ช่วงที่วิกเตอร์นะครับต้องพังงาดให้ได้ อ๋อแต่การ์ดใบนี้นะครับยังไป combo กับอีกใบหนึ่งนั่นคือ Adapteraton สามพัน ที่มีความสามารถนะครับคือเมื่อการ์ดใบนี้ summon ทำการ add random keyword นะครับให้กับ unit ที่เป็น text ของเราทุกตัว ซึ่งไอวิวัฒนาการอันรุ่งโรจน์ของวิกเตอร์เนี่ยมันก็คือการเปลี่ยนการ์ดทุกใบนะครับให้มีความสามารถ text ก็จบกันไปนะครับกับการ์ดชุดของ Ekko เรียกได้ว่าเป็น patch ที่ผมค่อนข้างให้ความหวังนะครับทั้งตัวของดาวไซเองแล้วก็การ์ดใหม่ ซึ่งตัวของการ์ดใหม่เนี่ยรู้สึกชื่นใจแหละเพราะว่าการ์ดทุกใบนะครับรู้สึกว้าวทุกใบเลย แต่ในส่วนของดาวไซเนี่ยก็ต้องรอดู patch note กันอีกทีหนึ่งคิดว่าน่าจะอีกไม่นานนะครับเพราะว่าตอนนี้นี่ก็เป็นวันอังคารและไม่สิวันที่ลงคลิปก็น่าจะเป็นวันพุธแล้วเนาะก็คาดหวังนะครับให้ patch note เนี่ยมันเป็น patch note ที่ดี ผมนะครับจะได้มีความรู้สึกสนุกนะครับในตอนที่ผมนั้นเล่นพวกเล็กไซไพหรือว่าเอ็กโคอ่าพอมาถึงตอนนี้นะครับก็ขอถามคำถามเลยแล้วกัน ทุกคนครับ จากการที่ดู patch Rise of the Underworld มา คุณชอบแชมเปี้ยนคนไหนมากที่สุดเล็กไซไพหรือเอ็กโคส่วนตัวนะครับผมรู้สึกชื่นชอบตัวของ Ekko มากที่สุด เหตุผลครับมันก็ง่ายมาก เพราะผมนะครับเป็นคนที่ชอบเล่นเกี่ยวกับกาลเวลาแล้วก็ Parallel World อยู่แล้ว อีกทั้งตัวของ Ekko เนี่ยก็มีmechanic การเล่นในเกม LOL นะครับที่น่าสนใจด้วย ทุกคนคิดยังไงก็สามารถมาพิมพ์คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณทุกคนมากที่รับชม ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผลคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ See you ครับบ๊ายบายไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today's good day to make a new story ไว้เจอกันใหม่ใน Runeterra นะครับ